สวัสดีค่ะเซลฟ้านะคะลูกค้าตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีค่ะวันนี้นะคะคลาสสี่สูบมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันบ้างนะคะคันนี้จะเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้าคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้สภาพสวยนะลูกค้าเป็นสี tricolor ค่ะชุดหน้าใหม่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะยางเต็มๆค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะการ์ดหม้อน้ำนะคะคันนี้ติดตั้งมาให้คุณลูกค้าพร้อมนะคะรอบแฟริงและเครื่องยนต์ถือว่าสภาพใหม่ไปเลยและที่สำคัญได้ท่อแต่งทรงไดโวเท่ๆแบบนี้กันไปเลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะยางหลังสภาพสวยมีท้ายสั้นแต่งมาให้คุณลูกค้าพร้อมๆนะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมที่สำคัญเป็นสีพิเศษด้วยนะคะพี่ๆท่านใดชอบสนใจค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาขอรายละเอียดกับเซลฟ้าได้เลย ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้านเรามีบริการขนส่งให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้เซลฟ้ายินดีให้บริการค่ะ